สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาวิเคราะห์การประท้วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านแนวคิดรัฐศาสตร์แนวกลุ่ม Group Theory โดยจะเน้นเรื่องกลุ่มผลประโยชน์และข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลประโยชน์สาธารณะค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
การประท้วงในประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการประท้วงต่อรัฐบาลนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ เริ่มแรกเกิดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคอนาคตใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประท้วงเกิดขึ้นในพื้นที่สถานศึกษาทั้งหมดค่ะ และได้หยุดไปในช่วงหนึ่งจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ การประท้วงกลับมาอุบัติขึ้นอีกครั้งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ในรูปแบบการเดินขบวน ซึ่งจัดภายใต้กลุ่มเยาวชนปลดแอกค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ นับเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ หก ปี มีการยื่นข้อเรียกร้อง สาม ประการต่อรัฐบาลค่ะ ได้แก่ ให้ยุบสภาผู้แทนราษฎร หยุดคุกคามประชาชน และร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การประท้วงในเดือนกรกฎาคมนั้นเกิดการเกิดจากผลกระทบทางเศรษฐกิจของโควิด สิบเก้า ค่ะ และมีการบังคับใช้พรกฉุกเฉิน นับตั้งแต่นั้นทำให้มีการประท้วงได้ลามไปอย่างน้อย สี่สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุนะคะ การยุบพรรคอนาคตใหม่ ความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการการเลือกตั้งทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และลัทธิอำนาจนิยมในระบบการเมืองไทย ความไม่เสมอภาคทางกฎหมาย การเลือกปฏิบัติกับ แอล จี บี ที คิว ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า และการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ มาวิเคราะห์กันเลยนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกหัวข้อนี้ หนึ่ง การประท้วงในฐานะการเคลื่อนไหวของกลุ่มผลประโยชน์ แนวคิดรัฐศาสตร์แนวกลุ่ม มองว่ากลุ่มผลประโยชน์เกิดจากคนที่มีเป้าหมายและทัศนคติร่วมกัน ซึ่งตรงกับกลุ่มผู้ประท้วง ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีจุดยืนร่วมกัน เช่น เรียกร้องประชาธิปไตย แก้ไขรัฐธรรมนูญ และปฏิรูปสถาบันต่างๆ กลุ่มผู้ประท้วงเหล่านี้ไม่ได้รวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพราะพวกเขาเชื่อว่าต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง อย่างไรก็ตาม กลุ่มผู้ประท้วงมีความหลากหลาย บางกลุ่มต้องการความประนีประนอม ขณะที่บางกลุ่มนั้นก็มีจุดยืนที่หนักแน่นในอุดมการณ์ ซึ่งสะท้อนว่าโครงสร้างภายในกลุ่มผลประโยชน์มีความซับซ้อนค่ะ สอง ข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลประโยชน์สาธารณะ รัฐศาสตร์แนวกลุ่มมองว่าผลประโยชน์สาธารณะไม่มีอยู่จริง ซึ่งเรียกว่าผลประโยชน์ของประชาชน เป็นเพียงผลประโยชน์ของการต่อสู้ระหว่างกลุ่มต่างๆ ดังนั้น รัฐบาลอ้างว่านโยบายที่ดำเนินอยู่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน ผู้ประท้วงมองว่านโยบายเหล่านั้นเอื้อประโยชน์ต่อชนชั้นนำมากกว่าประชาชนค่ะ
สิ่งนี้จึงสอดคล้องกับแนวคิดของดาวที่บอกว่าประชาธิปไตยคือการปกครองโดยกลุ่มผลประโยชน์ที่หลากหลาย ในขณะที่เมดิสันเตือนว่าหากไม่มีการควบคุมกลุ่มผลประโยชน์อาจทำลายผลประโยชน์ของสังคม เช่นในกรณีของไทยรัฐบาลใช้กฎหมายเช่นพรกฉุกเฉิน เพื่อควบคุมกลุ่มผู้ประท้วง ซึ่งสะท้อนการต่อสู้ของกลุ่มผลประโยชน์ที่รุนแรงขึ้น สาม บริบทที่ซับซ้อนของการประท้วงทางการเมืองไม่สามารถแยกออกจากบริบททางสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรมได้ เช่น เศรษฐกิจได้แก่วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไม่เป็นธรรม สังคมและวัฒนธรรมได้แก่การประท้วงได้รับอิทธิพลจากประชาธิปไตยสมัยใหม่และโซเชียลมีเดีย การเมืองได้แก่ระบบการปกครองของไทยเป็นแบบประชาธิปไตยแบบอำนาจนิยม ทำให้การเคลื่อนไหวเผชิญกับข้อจำกัด
ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจการประท้วง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมุมมองรัฐศาสตร์แนวกลุ่มมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาก้าวล่วงใดๆ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ